มิได้หายไปไหน แค่หายไปชั่วคราว นิดนึง ดูที่หายไปกี่วัน หายไปแค่ ห้า วันเอง มาวันแรกแล้วก็มาวันจบเลย อ่า เหลือเวลาอีก เจ็ด นาทีนะคะ ดังนั้นวันนี้เราก็จะได้เล่นวันสุดท้าย แล้วก็วันแรกของรอบใหม่นะคะ พี่ปุ๊กไม่ได้หายไปไหนอะ เพียงแต่ว่าพี่ปุ๊กมีช่อง YouTube หลายช่องก็แค่นั้นเอง พอดีพี่ปุ๊กไปเป็นสายลับเขมรนะคะ ก็เลยไปทำช่องเขมรอยู่ช่วงนี้ ทุกคนอย่าหายไปไหนนะจ๊ะ เออ อีกเรื่องมีน้องๆหลายคนจำพี่ปุ๊กได้ด้วยว่าพี่ปุ๊กไปอยู่ในช่องเขมร ขอร้องเพราะว่าในช่องนั้นนะคะ พี่ปุ๊กอะไม่ได้ประกาศตัวตนว่าเป็นตัวพี่ปุ๊ก พี่ปุ๊กเรียกตัวเองว่าแอดมิน แอดมิน ดังนั้นน้องๆเห็นแล้วนะ อย่าไปพิมพ์บอกนะว่า เฮ้ย พี่ปุ๊กเหรอ อะไรประมาณนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเขมรรู้ พี่ปุ๊กจะถูกฆาตกรรม ถ้าจู่ๆน้องๆไปเจอพี่ปุ๊กที่ช่องอื่นจำเสียงพี่ปุ๊กได้ แล้วพี่ปุ๊กเรียกตัวเองว่าแอดมิน ให้น้องๆพิมพ์คอมเมนต์ว่าแมวมีสี่ขา พี่ปุ๊กจะรู้ทันทีเลยว่าทุกคนมาจากช่องนี้นะ แต่ถ้าเกิดหาไม่เจอไม่เป็นไรค่ะ อาจจะยังไม่พร้อมในการฟังเรื่องอะไรแบบนั้น <laughs> เพราะว่าพี่ปุ๊กอาจจะไม่ได้ดูดีในสายตาทุกคนก็เป็นได้ ดังนั้นใครที่ชอบเล่นเกม ดูแต่ช่องนี้ค่ะ ดูไป โอเค เรากลับมาเรื่องเกมกันเหลืออีก ห้า นาทีนะคะ มาวันสุดท้ายหลังจากที่หายไป ห้า วันโผล่มาวันสุดท้ายเลย วันนี้เราได้เล่นเป็น Super Brainz ค่ะ เสียงอาจจะแหบๆนิดนึงนะคะ อ่ะ skill แรกนะคะ Telepathy ค่ะ Super Power Trick จั่วการ์ดสองใบ skill ที่สอง Cut Down to Size ทำลาย plant ที่มี damage ห้า ขึ้นไป skill ที่สาม Super Strength นะคะ ทำให้ซอมบี้มีสถานะ Deadly แล้วก็จั่วการ์ด skill สุดท้าย Carry Away ย้ายซอมบี้แล้วก็สร้าง bonus attack โจมตีทันที วันนี้ศัตรูจะมี Snake Grass ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็น Leafy Animal Plant สามารถเล่นในน้ำได้ แล้วก็ทุกครั้งที่ start turn ใหม่ ถ้ามันยังไม่ตายก็จะสร้างโคลนออกมาในเลนทางขวาของมันค่ะ เอาล่ะ มาดูกัน วันนี้จะได้เจอกับกัปตัน Combustible versus Super Brainz ค่ะ เริ่มต้นทางนู้นมีงู ส่วนทางเรามีซอมบี้นะคะ อยู่ใน Gravestone ตัวนี้เนี่ยมี skill Deadly ด้วย skill Deadly โอเค เอ่อ เดี๋ยวเลือก เออ เลือกอันนี้แหละดีแล้ว อ่ะมา ดูซิทางนู้นจะเล่นอะไร turn แรก ซอมบี้เลือดบวกสี่ไอ้ damage บวกสี่เลยเหรอ โชคดีมากที่เรามีการ์ดตัวนี้ทุกคน การ์ดตัวนี้นะคะ Carry Away ย้ายซอมบี้แล้วทำสร้าง bonus attack ย้ายไปเลยแล้วก็สร้าง bonus attack ไปเลยนะคะ จัดการฆ่างูปั๊บเรียบร้อย อ่ะ สอง damage ต่อไป ต่อไป เล่นไก่ดีกว่า โอเค ทางนู้น พอมีเล่นอะไรเลนนี้นะคะ ไก่จะหนี อ่ะ มาวางนี้ ไก่หนีนะ แต่หนี แล้วก็ไปสร้าง damage โอ้โห แต่ไก่ก็ตาย โอเค ไม่เป็นไร ถือว่าแลกๆกันไปค่ะ สาม เราก็โจมตีอีกสอง เหลือทางนู้นเหลือสิบหก ทางเราเหลือสิบเจ็ดค่ะ ต่อไป เอ่อ พี่ปุ๊กจะเอาตัวนี้นะคะ ตัวนี้เมื่อโผล่ออกมาจาก gravestone นะคะ ตัวนี้จะย้ายเลนได้ค่ะ Plant สร้าง bonus attack แล้วก็ย้ายด้วยนะ ย้าย ย้ายมาเลนไหนอะ ย้ายมาเลนนี้เหรอ เออ งั้นเราย้ายมาเลนนี้ละกัน นี่ ปึ๊บ ดีไหม สอง อยากให้เราย้าย เราก็จะย้ายให้ ต่อไป ต่อไป เดี๋ยวเอา เล่นตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้นะคะ พอโผล่ออกมาจะเด้ง plant ทิ้งเลย เด้ง เด้งแพง เด้งแพงอะไรอะ เด้ง plant กลับขึ้นมือไปเลย แต่ว่าทางนู้นดันไม่เล่นทุกคน โถเอ้ย เราอุตส่าห์วางแผนซะอย่างดี สอง โอเค ต่อไป นี่เราเล่นตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าโจมตีฮีโร่ มันจะย้ายไปเลนขวาแล้วทำการโจมตีต่อค่ะ ทางนู้นจะเล่นอะไรไหม เหมือนทางนู้นมันไม่ ไม่มี โอ้ สร้างสอง damage อุ้ยดีมากเลยที่ฆ่าตัวเนี้ย พอดีเราเหลือตัวนี้ จะได้ย้ายมา ฆ่าให้ พอมี skill deadly ทุกคน ปั๊บ ปั๊บ แล้วเราก็โจมตีสามครั้ง สาม แล้วก็ย้ายมาโจมตีอีก สาม damage แล้วก็ย้ายไปอีกครั้ง เพื่อที่จะโจมตีสาม damage และในที่สุดเราก็จะชนะเรียบร้อยค่ะ น็อก เดี๋ยวพอเล่นเสร็จนะคะ ก็จบปุ๊บเนี่ยออกมาต่อเลย ต่อของวันต่อไปได้เลย นะ เห็นไหม จบแล้ว complete พอออกปุ๊บแล้วเข้า เข้ามาใหม่นะ ก็จะเป็นของวันต่อมาเลย อ่ะ ต่อนะคะ มาเป็น plant ต่อ ตอนนี้นะคะ ได้เป็น Glass Knuckle ค่ะ skill แรก Holoflora จั่วการ์ดสองใบ skill ที่สอง Time to Shine ทำให้ plant สร้างโบนัส Attack ค่ะ skill ที่สาม Root Wall นะคะ ทำให้ plant เลือดบวกสอง แล้วก็คงกระพันใน turn หนึ่ง skill สุดท้าย Power Pummel สร้างสอง damage ใน ground lane ทุกเลนเลยนะคะ ที่เป็น ground lane มีตัวนี้อยู่ในมือหรือใน deck นะคะ Banana Split ค่ะ ตัวนี้เมื่อถูกทำลายจะสร้างสอง Banana นะคะ ที่มี damage สองเลือดสองให้ให้กับเลนข้างๆค่ะ แล้วเมื่อมาถูกทำลาย banana ที่อยู่ในมือเนี่ย ก็จะได้รับ damage บวกหนึ่งเลือดบวกหนึ่งนะคะ โอเค ไป Glass Knuckle versus Electric Boogaloo ค่ะ เริ่มต้น อ้าว มีกล้วยอยู่ในเกมเลยนะคะ ทางนู้นก็มี เอ่อ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอเปลี่ยนก่อนแป๊บนึง ทางนู้นนะคะ มี Zombie Barrel of the Dead Bird นะคะ ตัวนี้เนี่ย เมื่อถูกทำลายจะสร้างหนึ่ง damage ให้กับทั้ง plant และซอมบี้นะคะ แล้วก็จะสร้างตัวกัปตัน Dead Bird มาแทนนะคะ ที่มี damage สี่เลือดสาม โอเค เริ่มต้นนี่ใช้นี่ก่อนเลยจั่วการ์ดสองใบ โอ้ ได้การ์ดดี ทางนู้นนะคะสร้าง backup dancer ที่มี damage หนึ่งเลือดหนึ่ง สองตัวใน random lane ค่ะ พี่ปุ๊กว่าเราจะยังไม่เล่นอะไรจนกว่าเราจะได้เล่นตัวนี้ก่อนไหม Onion Ring ตัวนี้จะทำให้ plant ที่อยู่ในมือนะคะ damage สี่เลือดสี่ค่ะ โอเค อะ ยังไม่เล่นอะไร ตัวนี้พอตายก็จะสร้าง banana ขึ้นมา ก็เลยต้องฆ่าไอ้ตัวนี้ แล้วก็จะถูกระเบิด ปัง ไม่ ฉันจะยังไม่เล่นอะไร ฉันจะยื้อต่อไปทุกคน ทุกคนพี่ปุ๊กจะยื้อไปให้นานที่สุด เท่าที่จะนานที่สุด จนกว่าจะเลเวลห้าทุกคน จะรอบห้า ก่อนการโจมตีจะสร้างหนึ่ง damage ให้กับ plant โอ้โห ตายคู่เลยคราวนี้ มันปูพื้นด้วย พอกล้วยตายดูดิ กล้วยในมือ ดูกล้วยในมือซะก่อน มันต้องรีบเล่นแล้วแหละ เพราะว่าไม่งั้นถ้าเกิดเล่นตัว Onion Onion Ring นะคะ มันจะทำให้ damage กลับมาเป็นสี่ พี่ปุ๊กขอเล่นที่ตรงนี้ละกัน เพราะตัวนี้มี skill hunt นะคะ โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ ติด อุ้ย อ๋อ เดี๋ยว เดี๋ยวใส่รอบหน้า เดี๋ยวใส่รอบหน้า เลเวลห้าขอเล่นกล้วยอีกตัวหนึ่งค่ะ โอ้โห ขอเล่นตรงนี้เลย แล้วก็วางระเบิดไว้ ป๊าบ พอวางระเบิดปุ๊บ ตัวนี้จะสร้างสอง damage แล้วก็เรายิงไปหก damage ก็จะพอดี ปึ๊บ ยิงหก สร้างกล้วย เมื่อกี้ที่กล้วยตรงกลางตายเพราะว่าเอ่อตัวซอมบี้เมื่อกี้นะคะ มันมี skill ถ้าเกิดฆ่า ถ้าเกิดฆ่า plant ตัวหนึ่งแล้วมี plant ที่ตัวเหมือนกันอยู่ในเกมนะคะ มันก็จะฆ่าตัวที่เหมือนกันในเกมเหมือนกันค่ะ งงไหมงงไหมอ่ะต่อไปนะคะ เราเล่น each plant นี่เล่น onion ring ทุกคนดูดูในมือ ในมือนะกลายเป็น damage สี่เลือดสี่ทุกคน อ่ะแค่นี้ก่อน ดูทางนู้นจะเล่นอะไร สร้างสาม damage อุ้ยดังนั้นเราก็โดน damage ไอ้ตัวนี้สิ เพราะว่าเดี๋ยวพื้นมันจะสร้างหนึ่ง damage เปลี่ยนพื้นเราด้วยปึ๊บตายซะก่อนหืมชอบให้โมโห อะ เราวางตัวนี้ค่ะ ไว้เลนนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะวางตัวนี้ ทุกครั้งที่เล่น plant นะคะ damage ก็จะเพิ่มค่ะ แล้วก็เดี๋ยววาง เอ่อ วางกระเทียมไว้ตรงนี้ โอเค ดูทางนู้นจะเล่นอะไร ทำลาย random plant ค่ะ โชคดีวางเลนนี้ไว้สองอัน ทำไมไม่ค้ากล้วยวะ ไม่เข้าใจเลย สร้างสาม damage ให้กับ plant ฮึบ สู้ไป โอเค ต่อไป เดี๋ยวเราเล่นอันนี้ในน้ำ โอเค แล้วก็ เล่นที่มันมี damage สี่ดีกว่าไหม แล้วก็ ฮึบ อ่ะ แล้วนี่ก็คือโจมตีบน attack เอา เอาดูดิ ชนะหรือเปล่า ทุกคน สร้างสอง damage ให้กับพืชทั้งหมด โถเอย ไม่เป็นไร ยังเหลือในน้ำ ตัวนี้ตายค่ะ โอเค ทางนู้นเลือดเหลือสาม damage เออ เราเอาวางไว้ตรงนี้ดีกว่า ให้ตัวนี้ขวางไว้ เล่นตัวนี้ดีไหม เรียกไง ให้ตัวนี้ ให้ตัวนี้มันเปิดโล่งทุกคน เอาไม่เล่นอะไรหรอ งั้นเราก็ชนะแล้วสินะ เรียบร้อยค่ะ และนี่ก็คือ Challenge Mode นะคะ ประจำวันที่ สิบเอ็ด แล้วก็ สิบสอง สงกรานต์ เออ ยังสงกรานต์วันพรุ่งนี้ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะคะ เจอกันใหม่ part หน้าค่ะ อาทิตย์นี้จะพยายามมาให้ครบทุกวันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะคะ เจอกันใหม่ part หน้าค่ะ บ๊ายบาย